สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูไก่ตุ๋นเต้าเจี้ยวครับสูตรนี้น่องไก่เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำนะครับส่วนซอสเต้าเจี้ยวก็รสชาติหอมกลมกล่อมทานกับผักคะน้าที่มีรสชาติหวานกรอบจิ้มด้วยน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับที่รสชาติหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดครบรสเลยนะครับรับรองว่าใครได้ทานเนี่ยจะต้องถูกใจแน่นอนครับและที่สำคัญทำครั้งหนึ่งทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับจะทำเป็นกับข้าวก็ได้หรือจะทานเป็นกับแกล้มก็สุดยอดเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นน่องไก่ติดสะโพกเราใช้ประมาณ1กิโลครึ่งครับต่อไปเป็นรากผักชีบุบ3รากพริกไทยดำบุบ1ช้อนโต๊ะกระเทียมจีนบุบ5กลีบหอมแดงบุบประมาณ3หัว น้ำเปล่าประมาณ1ลิตร เต้าเจี้ยว2ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำ1ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย4ช้อนโต๊ะแล้วก็ผักคะน้า1กำมือครับวันนี้ daddy ใช้เป็นผักคะน้าฮ่องกงนะครับมันก็จะได้ความหวานกรอบครับต่อไปในส่วนของน้ำจิ้มนะครับเราใช้พริกขี้หนู20เม็ดมะนาว1ลูกกระเทียมจีน5กลีบรากผักชี2รากน้ำปลา3ช้อนโต๊ะน้ำเปล่า3ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะครับเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็จะมาเตรียมน่องไก่ก่อนนะครับวันนี้ daddy ใช้เป็นน่องไก่ติดสะโพกนะครับตัวน่องไก่เนี่ยมันค่อนข้างใหญ่เราก็เลยจะต้องมาแล่ตัวเนื้อเนี่ยให้มันเห็นกระดูกนะครับมันจะทำให้น่องไก่ของเราเนี่ยสุกง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้ไก่ของเราเนี่ยมันชิ้นใหญ่ขึ้นด้วยนะครับนี่นะครับเราก็แล่ตามคลิปให้เห็นกระดูกแบบนี้เลยนะครับพอเราเตรียมน่องไก่เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมนำมาตุ๋นได้เลยครับอย่างแรก daddy จะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับพอน้ำมันร้อนแล้วเรานำกระเทียมบุบหอมแดงบุบแล้วก็รากผักชีบุบนำไปผัดกับน้ำมันให้หอมเลยครับ พอเครื่องเราผัดจนหอมแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่เต้าเจี้ยวลงไปครับ จากนั้นเราก็ผัดเต้าเจี้ยวให้หอมเลยนะครับ พอเต้าเจี้ยวส่งกลิ่นหอมแล้ว daddy จะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับตัวเต้าเจี้ยวจะได้ไม่ไหม้ครับ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะปรุงรสเลยนะครับอย่างแรกเราใส่พริกไทยบุบลงไปเพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็ความเผ็ดร้อนครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็ซีอิ๊วดำเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มสีสันครับ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับแล้ว daddy ก็จะเติมน้ำเปล่าส่วนที่เหลือลงไปครับ ตอนนี้เราจะยังไม่ใส่น้ำตาลทรายนะครับเพราะว่าน้ำตาลทรายเนี่ยมันจะไปรัดตัวไก่ทำให้ไก่เนี่ยเปื่อยช้านะครับเราก็เลยจะต้องตุ๋นให้ไก่เนี่ยมันเปื่อยก่อนแล้วเราค่อยใส่น้ำตาลทรายทีหลังครับ พอเราใส่เครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำน่องไก่ใส่ลงไปตุ๋นเลยครับเวลา daddy เลือกน่องไก่ daddy จะเลือกน่องไก่ที่เป็นข้างเดียวกันนะครับเวลาเราตุ๋นในที่แคบๆเนี่ยมันก็จะได้หันไปทางเดียวกันแล้วเวลาเราจัดจานมันก็จะสวยงามด้วยครับพอน้ำซุปเริ่มเดือดแล้วมันก็จะมีฟองลอยขึ้นมานะครับเราก็ช้อนฟองแล้วก็ช้อนน้ำมันออกให้หมดเลยครับ เวลาใส่ไก่ลงไป daddy จะหั่นด้านที่เป็นเนื้อใส่ลงไปก่อนนะครับเพราะว่าตัวหนังเนี่ยมันจะได้ไม่ติดกับกระทะแล้วก็ทำให้หนังมันไหม้ได้นะครับพอไก่มันเริ่มเซตตัวแล้วเราก็กลับด้านเอาด้านที่เป็นหนังลงบ้างครับเพื่อให้หนังเนี่ยมันจุ่มลงไปในน้ำซุปแล้วสีของหนังก็จะสวยเสมอกันครับ ระหว่างที่เราตุ๋นเนี่ยเราจะไม่มาคนบ่อยๆนะครับแต่จะใช้วิธีการกลับด้านไก่ไปมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆจนไก่เนี่ยเปื่อยเลยครับ พอไก่เริ่มเปื่อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ แล้วเราก็กลับไก่อีกรอบหนึ่งเพื่อให้น้ำตาลทรายละลายครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาตุ๋นไก่ต่อไปเรื่อยๆจนไก่เนี่ยเปื่อยนุ่มเลยครับ พอไก่เปื่อยนุ่มดีแล้วขั้นตอนต่อไป daddy จะนำคะน้าฮ่องกงใส่ลงไปตุ๋นกับไก่ให้คะน้าสุกเลยครับ วิธีการนี้จะทำให้คะน้าเนี่ยสีเขียวสวยสดใสแล้วก็มีความหวานกรอบด้วยครับ แล้วเราก็ปิดฝาตุ๋นต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับระหว่างรอเราจะมาทำน้ำจิ้มกันนะครับ อย่างแรก daddy ใส่รากผักชีลงไปโขลกให้ละเอียดเลยครับ พอรากผักชีละเอียดดีแล้วเราก็ใส่พริกขี้หนูแล้วก็กระเทียมลงไปครับ daddy จะใส่พริกขี้หนูลงไปประมาณ 20 เม็ดนะครับก็จะออกรสชาติเผ็ดกลางๆนะครับถ้าใครชอบเผ็ดกว่านี้ก็ใส่เพิ่มได้นะครับ พอเราโขลกพริกกับกระเทียมละเอียดดีแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะปรุงรสด้วยมะนาวครับ บีบมะนาวใส่ประมาณ1ลูกนะครับ เสร็จแล้วก็เติมน้ำตาลปี๊บลงไปครับ ตามด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำเปล่าครับ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับเราก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟพร้อมกับไก่ตุ๋นเต้าเจี้ยวได้เลยครับน้ำจิ้มสูตรนี้จะมีรสชาติหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดครบรสเลยนะครับ เรากลับมาดูที่ผักคะน้าของเรานะครับหลังจากที่เราตุ๋นกับไก่ไปสักพักหนึ่งพอก้านคะน้ามันเป็นสีเขียวใสขึ้นแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับเราก็ตักออกมาสับเป็นชิ้นทานคู่กับไก่ตุ๋นได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เปิดฝานะครับแล้วเราก็ตุ๋นไก่เนี่ยต่อไปเรื่อยๆจนน้ำมันงวดเลยครับ เวลาตุ๋น daddy ก็จะกวักน้ำราดลงไปด้วยแบบนี้นะครับสีของไก่เนี่ยจะได้สวยเสมอกันครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆจนน้ำมันแห้งลงแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับเราก็เตรียมนำไปจัดจานเสิร์ฟได้เลยครับ เวลาเราจัดจานเสิร์ฟเราก็นำคะน้ามาสับเป็นท่อนๆแบบนี้นะครับวางรองไก่แล้วก็นำไก่มาวางเรียงกันแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็นำน้ำซอสเต้าเจี้ยวเนี่ยราดบนไก่อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความชุ่มฉ่ำแล้วก็เพิ่มความหวานหอมด้วยครับ ตัวซอสเต้าเจี้ยวเนี่ยจะมีรสชาติหวานเค็มนะครับแล้วก็มีความเผ็ดร้อนจากพริกไทยดำบุบด้วยครับทานคู่กับน้ำจิ้มแซ่บๆเนี่ยเข้ากันมากๆเลยนะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูน่องไก่ตุ๋นเต้าเจี้ยวครับสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็ทำครั้งหนึ่งเนี่ยทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับตัวน่องไก่เนี่ยมีความนุ่มชุ่มฉ่ำหอมซอสเต้าเจี้ยวอ่อนๆแล้วก็มีรสชาติหวานเค็มกลมกล่อมกำลังดีเลยนะครับราดด้วยน้ำจิ้มแซ่บๆเนี่ยตัดรสชาติแล้วก็เพิ่มความอร่อยได้อีกมากมายเลยนะครับทานคู่กับผักคะน้าที่มีรสชาติหวานกรอบก็ช่วยตัดเลี่ยนได้เพิ่มไปอีกนะครับเมนูนี้จะเป็นกับข้าวก็ได้จะเป็นกับแกล้มก็สุดยอดเลยนะครับรับรองว่าใครได้ทานเนี่ยจะต้องติดใจแน่นอนครับเพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับเพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ